สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้มาพบกับครูแนนกันนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการเขียนโปรแกรมแบบวนซ้ำค่ะ สำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้นะคะ ก็คือ 1. นักเรียนสามารถอธิบายการเขียนโปรแกรมแบบวนซ้ำได้ 2. นักเรียนสามารถเขียนโปรแกรมแบบวนซ้ำได้ 3. นักเรียนมีความใฝ่เรียนรู้ค่ะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนนะคะ เราก็ต้องมาทำความรู้จักกับการทำงานแบบทำซ้ำหรือว่า loop กันก่อนนะคะ การทำงานแบบทำซ้ำหรือว่า loop คือการทำงานแบบซ้ำๆไปเรื่อยๆ โดยการทำงานแบบซ้ำนั้นสามารถแบ่งออกเป็นการทำงานทำซ้ำแบบไม่จำกัดจำนวนรอบ และการทำซ้ำแบบจำกัดจำนวนรอบค่ะ สำหรับการทำซ้ำแบบไม่จำกัดจำนวนรอบนะคะ คือการทำงานเดิมๆซ้ำๆไปเรื่อยๆ ไม่มีวันจบนะคะสำหรับการทำงานแบบจำกัดจำนวนรอบ คือการทำงานเดิมๆ แต่เมื่อครบจำนวนรอบที่เรากำหนดแล้วจะออกจากการทำงานทันทีเลยค่ะ สำหรับในโปรแกรม Scratch นะคะ เราก็จะมีบล็อกคำสั่งในการทำงานแบบวนซ้ำอยู่ 2 อันด้วยกันก็คือ 1 forever 2 ก็คือ repeat ค่ะ บล็อกคำสั่ง forever นะคะ เป็นคำสั่งที่วนซ้ำแบบไม่รู้จบนะคะ วนซ้ำไปเรื่อยๆ ทำงานไปเรื่อยๆ ถ้าเราเอาคำสั่งอะไรก็ตามเข้าไปไว้ในบล็อกคำสั่ง forever นะคะ เขาก็จะทำงานวนซ้ำไปเรื่อยๆ แบบไม่รู้จบ ส่วนบล็อกคำสั่งแบบ repeat นะคะ ก็คือการทำงานแบบวนซ้ำตามจำนวนรอบที่เรากำหนด เช่นเราต้องการให้เขาวน 10 รอบ เราก็ใส่เลข 10 ลงไป เขาก็จะทำงานวนซ้ำๆในคำสั่งนั้น 10 รอบด้วยกัน เดี๋ยวเราหยุดพักกันก่อนนะคะ แล้วก็ไปเปิดโปรแกรม Scratch เพื่อทดลองใช้บล็อก forever กับบล็อก repeat กันเลยค่ะ